สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโกดังให้เช่าเพิ่มสินสายไหม พื้นที่ 150 ตารางเมตร ติดถนนใหญ่ถนนเพิ่มสิน โกดังอยู่ในซอยเพิ่มสิน 40 เดินทางสะดวก ใกล้ 7-Eleven ใหญ่หน้าทางเข้า โครงการนี้มีทั้งหมด 29 ยูนิต และตอนนี้ว่างยูนิตสุดท้ายแล้วนะครับ ทำเลนี้เชื่อมต่อได้หลายเส้นทางทั้งทางพิเศษฉลองรัช รามอินทราลาดพร้าวรามคำแหง ไปบางนาวงแหวนตะวันออกหรือบางปะอินก็ง่ายมาก เดินทางไปวัชรพลหรือสุขาภิบาล 5 ก็สะดวกเช่นกัน ตัวโกดังกว้าง 10 เมตร ลึก 15 เมตร สูง 6 เมตร โครงสร้างเหล็กชุบกัลวาไนซ์ไร้สนิม หลังคาและผนังเมทัลชีทคุณภาพ ภายในโล่งไม่มีเสากลางพร้อมห้องน้ำสำเร็จรูปหนึ่งห้อง โกดังมีประตูเลื่อนเมทัลชีทขนาด 4 คูณ 4 เมตร หน้าโกดังเป็นถนนคอนกรีตอย่างดี เหมาะสำหรับ SME คลังสินค้า e-คอมเมิร์ซ ค่าเช่าเพียง 26,400 บาทต่อเดือน รวมภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้ว รอบๆมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งบิ๊กซีฟู้ดเพลส ตลาดยิ่งเจริญ โลตัสหลักสี่ สนามบินดอนเมือง และตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรา ถ้าสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0878278278 หรือแอดไลน์ผ่านลิงก์ด้านล่าง สามารถเข้ามาดูด้วยตัวเองได้ทันที แล้วคุณจะรู้ว่าทำเลนี้คุ้มจริงๆ อันนี้เป็นถนนเพิ่มสินนะครับ ไปวัชรพล อันนี้ถนนเข้าโครงการโกดังครับ